ข้อ74เขาบอกว่าลวดเหล็กยาว 4 เมตรมีพื้นที่หน้าตัดก็คือ 0.5 ตารางเซนติเมตร ผูกยึดติดกับคานนะครับคานแข็งเบาที่ ABO นะคานแข็งเบา ABO ที่จุด B จงหาส่วนที่ยึดของลวดเหล็กเมื่อมีน้ำหนัก 2,000 กิโลกรัมมากระทำที่จุด A ของคาน ถ้าเหล็กมีค่าโมดูลัสของยางเท่ากับ2คูณ10กำลัง9หรือ200คูณ10กำลัง9หรือ2คูณ10ยกกำลัง11นะนิวตันต่อตารางเมตร แล้วก็ให้ค่า G มาด้วย ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องคานนะ เราก็ต้องกำหนดจุดหมุนของมันนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะกำหนดจุดหมุนก็คือให้จุด O ตัวเนี้ยเป็นจุดหมุนเลยนะครับ จุดหมุน ทำไมเราถึงให้ตัวนี้เป็นจุดหมุน เพราะว่าเราไม่ต้องการทราบแรงตัวนี้นะ เราไม่ต้องการทราบแรงหมุนตรงนี้ เราก็เลยกำหนดตัวนี้เป็นจุดหมุน พอกำหนดตัวนี้เป็นจุดหมุนอ่ะ มันก็จะมีแรงผ่านมากที่สุดนะครับ พอมีแรงผ่านมากที่สุด ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่เกิดโมเมนต์ เพราะเรากำหนดเป็นจุดหมุนแล้ว แต่เราจะสามารถหาแรงตึงเชือกตัวนี้ได้นะครับ หาแรงตึงเชือกตัวนี้ได้ ซึ่งแรงตึงเชือกตัวนี้เป็นในส่วนของเป็น keyword สำคัญที่เราต้องการนะตรงไหนบ้างที่เราสามารถนำไปคำนวณได้หนึ่งเลยก็คือมวลของวัตถุนะครับตรงไหนอีกระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงถ้าตรงนี้เป็นจุดหมุนมันจะมี2ระยะครับระยะจากจุดหมุนอันนี้เกิดโมเมนต์ทวนตัวนี้ก็จะเกิดเป็นโมเมนต์ตามนะครับดูตามนี้เขาต้องการหาส่วนที่ยืดของลวดเหล็ก เมื่อมีน้ำหนัก 2,000 กิโลกรัมก็คือส่วนที่ยืดของตัวนี้ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราคำนวณหาแรงได้ทั้งสองส่วนเลย หาแรงส่วนนี้ก็ได้ หาแรงส่วนนี้ก็ได้ โอเคนะครับ จากสมการซิกมา m เท่ากับ0โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนมีแรง 2,000 นิวตันนะครับเอ้ไม่ใช่สิ 2,000 กิโลกรัมหรือว่า 20,000 นิวตันเนี่ยกระทำอยู่ ก็จะเป็น 2,000 คูณ g ก็คือคูณ 10 เข้าไปนะครับ แล้วก็ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็เป็น 6 เมตร นี่อันนี้คือโมเมนต์ทวนทิศทางของมันนะครับ ส่วนโมเมนต์ตามก็คือแรงตึงเชือก T ตัวนี้นะผมให้เป็นแรง T เลยแล้วกัน T คูณกับโมเมนต์ตามก็คือเท่าไหร่ครับ ระยะมันจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็ 4 เมตร เพราะว่าตัวนี้เอาไปแล้ว 2 เมตร ตัวนี้ก็จะเป็น 4 เมตร นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ T ออกมาเป็น 2,000 เป็น 20,000 เนาะคูณกับ 6 ส่วนด้วย 4 นี่ก็ตัดเป็น 3 ส่วน 2 นี่ก็ตัดได้อีก เป็น 10,000 10,000 คูณ 3 ก็ได้ T ออกมาเป็น 30,000 นิวตัน จากนั้นพอเราทราบ T แล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปหา เดลต้า L ได้นะครับ หาส่วนที่ยืดออกของลวดได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนนี้หรือส่วนนี้ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันก็คือ จะพูดยังไงเนี่ย มันก็รองรับน้ำหนักตัวเดียวกันอะ โอเคนะ อ่ะโอเค เราก็ ตั้งสมการ y เท่ากับ f ส่วน a คูณด้วย L 0 ส่วนเดลต้า L เราต้องการทราบเดลต้า L ใช่ไหม เราย้ายเดลต้า L ไปครับ แล้วก็ย้าย y ลงมา ก็จะได้เดลต้า L เท่ากับ F ส่วน A คูณกับตัว L 0 ส่วนด้วย y F เรารู้แล้วก็คือไอแรง T ตัวเนี้ยนะครับ เท่ากับ 3,000 นิวตัน เราก็แทนเข้าไปเนาะ ก็จะเป็น T ส่วน A ผมเขียนเป็น 3,000 เลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ จะเป็น 3,000 หรือ 30,000 นะครับ 3 คูณ 10 กำลัง 4 คูณกับ L 0 ความยาวเดิมของมันเท่าไหร่เอ่ย ความยาวเดิมของมัน 4 เมตร ก็คูณลงไป 4 ส่วนด้วย A พื้นที่เขาให้มาเป็น 0.5 ตารางเซนติเมตร เราก็แปลงเป็น 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 4 นะครับ ตารางเซน แล้วก็ค่า y ก็คือ 2 คูณ 10 กำลัง 11 ก็คำนวณออกมาก็จะได้เดลต้า L 3 4 12 ตัวนี้ 2 คูณกับ 0.5 ก็เป็น 1 พอดี นะก็จะได้เดลต้า L เท่ากับ 12 12 10 กำลังลบ 4 ย้ายขึ้นไปก็จะเป็น 10 กำลัง 4 บวกกับ 10 กำลัง 4 เป็น 10 กำลัง 8 ตัว 10 กำลัง 11 ตัวนี้ย้ายขึ้นไปก็จะเป็น 10 กำลังลบ 11 ก็จะได้ 12 คูณ 10 กำลังลบ 3 หน่วยเป็นเมตร 12คูณ10กำลังลบ3 10กำลังลบ3ตัวนี้ก็คือมิลลินะครับ ก็ได้เดลต้า L ออกมาเท่ากับ 12 มิลลิเมตรคำตอบก็คือข้อ 4 นะครับโอเคเนาะ ไปดูข้อที่ 75 นะครับ